CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับเดินทางมาถึง EP ที่ 74 มาติดตามกันต่อนะครับว่าใน EP นี้จะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรกับโจโฉอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนโจโฉลาโรง ฝ่ายเล่าปี่ซึ่งอยู่เมืองเสฉวนก็รับนางงอซีซึ่งเป็นน้องสาวงออี้เข้ามาไว้เป็นนางห้ามต่อมานางงอซีก็ให้กำเนิดบุตรชายสองคนคนหนึ่งชื่อเล่าเอ๋งคนหนึ่งชื่อเล่าลีครั้นอยู่มาวันหนึ่งมีทหารในกองทัพกวนอูมาทูลเล่าปี่ว่ากวนอูกับบุตรล่าทัพออกจากเมืองเป็กเสียไปทางเขาเจ้าสันทหารซุนกวนจับได้ฆ่าเสียแล้ว เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็ร้องไห้กลิ้งเกลือกลงกลางดินสิ้นสมประดีขุนนางทั้งปวงตกใจเข้าประคองพระองค์ขึ้นไว้อยู่สักครู่หนึ่งจึงได้สมประดีขึ้นมาเล่าปี่จึงว่าอันชาวเมืองกังตังกับเราแต่นี้ไปจะจองกันไปไม่ขออยู่ร่วมฟ้าอันเดียวกันเลย ขงเบ้งจึงทูลว่า ข้าพเจ้าได้ยินข่าวว่าซุนกวนเอาศีรษะกวนอูไปให้โจโฉ โจโฉให้แต่งการศพสมควรแก่บรรดาศักดิ์ขุนนางผู้ใหญ่แล้วไปฝังไว้ เล่าปี่จึงถามว่าเหตุใดเขาจึงคิดทำการดังนี้ ขงเบ้งจึงทูลว่า ซุนกวนแกล้งทำกลหวังจะให้เราโกรธโจโฉ โจโฉก็รู้เท่าซุนกวนจึงให้แต่งการศพกวนอูทั้งนี้ปรารถนาจะไม่ให้เราพยาบาทโจโฉจะให้เราเห็นว่าซุนกวนฆ่ากวนอูเสียเอง เล่าปี่จึงว่า เราจะยกกองทัพไปรบซุนกวนจะได้แก้แค้น ขงเบ้งจึงห้ามว่าอย่าเพิ่งยกกองทัพไปก่อน ซุนกวนคิดทำการทั้งนี้จะให้เราโกรธโจโฉ ถ้าเราไม่รู้เท่ายกไปรบกับโจโฉ ซุนกวนก็จะเอาชัยชนะเมื่อภายหลัง ฝ่ายโจโฉนั้นก็ใคร่ให้เรารบกับซุนกวน ส่วนตัวจะคอยเอาชนะเมื่อภายหลัง ถ้าเรายกกองทัพไปบัดนี้จะสมความคิดทั้งสองฝ่าย เห็นว่าความคิดเราต่ำกว่าเขาหารู้เท่าไม่ขอให้ท่านสงบไว้ก่อนเถิดจะได้แต่งการเส้นกวนอู ซุนกวนกับโจโฉก็มีความแค้นต่อกันอยู่ถ้าข้าศึกทั้งสองฝ่ายรบกันใครเสียทีเพลี่ยงพล้ำเราจึงทำการตอบภายหลังเห็นจะสะดวก เล่าปี่ก็เห็นชอบด้วยจึงสั่งให้จัดเครื่องเซ่นวักกวนอูตามประเพณีแล้วร้องไห้รักกวนอูทุกวัน เมื่อโจโฉสั่งให้จัดการศพกวนอูแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ที่เมืองลกเอียงและโจโฉนอนหลับตาลงเมื่อใดก็เห็นกวนอูเมื่อนั้นโรคในศีรษะก็เจ็บเป็นกำลังกล้าขึ้น ให้วิงเวียนร้อนกระวนกระวายนอนไม่หลับอีกทั้งโจโฉ ยังเห็นภาพหลอนเป็นวิญญาณของบุคคลต่างๆซึ่งตนเองสั่งให้ประหารมาทวงเอาชีวิตคืน เมื่อความเจ็บป่วยกำเริบหนักขึ้นโจโฉก็รู้ว่าตนเองกำลังจะตาย จึงให้หาโจหองตันกุ๋ยกาเซียงสุมาอี้เข้ามาที่เตียงนอนและฝากบุตรภรรยารวมถึงบ้านเมืองทั้งปวงแก่ขุนนางผู้ใหญ่ทั้งสี่คนนี้โดยโจโฉกล่าวว่าในบรรดาบุตรชายทั้งสี่อันประกอบไปด้วยโจผีโจเจียงโจสิทธิ์และโจหิมนั้นโจผีพี่เอื้อยเป็นคนหนักแน่นมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลมพอที่จะตั้งให้เป็นใหญ่แทนตัวเราได้ถ้าเราหาบุญไม่แล้วพวกท่านจงอนุเคราะห์ตั้งให้โจผีว่าราชการแทนเราเถิด โจโฉสั่งดังนั้นแล้วทอดใจใหญ่น้ำตาไหลลงโสมหน้าจากนั้นก็ผวาล้มลงขาดใจตาย เมื่อโจโฉตายขุนนางทั้งปวงจึงแต่งการศพเป็นการใหญ่ตามประเพณีเจ้าเมืองแล้วให้เร่งเชิญศพทั้งกลางวันกลางคืนไปที่เมืองเงียบกุน ครั้นเมื่อเสร็จการศพแล้วโจผีก็ได้เป็นใหญ่แทนโจโฉผู้เป็นบิดาต่อไป โจผีก็ทำยศอย่างยิ่งกว่าบิดาข่มขี่พระเจ้าเฮียนเต้ยิ่งกว่าโจโฉนั้นอีก เมื่อมีคนเอาเนื้อความทั้งนี้ไปแจ้งแก่เล่าปี่ณเมืองเสฉวนเล่าปี่ก็ตกใจจึงให้หาขุนนางที่ปรึกษาทั้งปวงมาพร้อมแล้วว่าโจโฉตายแล้วโจผีผู้ลูกได้นั่งเมืองแทนบัดนี้ข่มขี่พระเจ้าเฮียนเต้ยิ่งกว่าโจโฉอีกเล่า ฝ่ายซุนกวนก็ยอมเป็นข้าโจผีแล้วบัดนี้เราคิดว่าจะให้ยกทัพไปรบซุนกวนเมืองกังตั๋งแก้แค้นแทนกวนอูแล้วจึงจะยกไปกำจัดอ้ายศัตรูแผ่นดินเหล่านี้ให้ราบเลียวหัวได้ยินดังนั้นก็ร้องไห้ทูลว่ากวนอูกวนเป๋งตายเสียครั้งนี้ก็เพราะเล่าหองเบ้งตัดไม่ยกทัพไปช่วยสองคนนี้โทษถึงตายขอท่านสั่งให้ฆ่าเสียจึงควร พระเจ้าเล่าปี่เห็นชอบด้วยจะให้ไปจับเล่าหองเบ้งตัดมาฆ่าเสียแต่ขงเบ้งห้ามว่าท่านจงงดไว้ก่อนเราจะทำการสงครามมากอยู่จะเร่งรีบทำการดังนี้เกรงเล่าหองเบ้งตัดจะเป็นศัตรูขึ้น ขอท่านตั้งให้สองคนนี้แยกกันอยู่คนละเมืองเราจะทำการเมื่อภายหลังเห็นจะสะดวกพระเจ้าเล่าปี่เห็นชอบด้วยจึงสั่งให้คุมตราไปตั้งเล่าหองให้เป็นเจ้าเมืองบิตกตั้งให้เบ้งตัดเป็นเจ้าเมืองซงหยง ในเวลาต่อมาเบ้งตัดก็หลบหนีเข้าไปเป็นข้าของโจผีส่วนเล่าหองนั้นก็ถูกเล่าปี่สั่งประหารชีวิต เรื่องราวกำลังเข้มข้นและสนุกเลยนะครับใน EP หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าสถานการณ์ของสามก๊กจะเป็นเช่นไรติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ